ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to twotwoo Channel ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทูท่องเที่ยวนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น vlog ท่องเที่ยวในประเทศนะจ๊ะทุกคน ซึ่งจังหวัดที่ทูจะพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะ ทุกคน เราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 วัน 2 คืนด้วยกันนะคะ จะบอกว่า vlog นี้เป็น vlog ที่ทูอยากทำมานานมากๆแล้ว จังหวัดจันทบุรีเพราะว่าทัวร์มาเที่ยวตั้งแต่เด็กด้วยความที่บ้านเพื่อนทัวร์อยู่ที่นี่กันแล้วก็แบบมีร้านเด็ดๆอยากจะแนะนำอยากจะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีเนาะเพราะว่ามีอะไรเด็ดๆเยอะมากนะคะ อย่างตอนนี้คือทัวร์ก็อยู่หน้าร้านเด็ดร้านหนึ่งนะที่เด็กจันนะแนะนำมาว่าถ้าเกิดว่ามาจันทบุรีค่ะ ต้องมาทานข้าวที่ร้านนี้ค่ะ นั่นก็คือร้านเรือนลำพูนั่นเองนะจ๊ะทุกคนร้านนี้จะเป็นร้านอาหารจันทบุรีแบบ local นะคะเขาก็จะมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆทัวร์เคยมาทานแล้วเรารู้สึกว่าติดใจมากๆก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชิมไปด้วยกันวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ทัวร์รอต่อคิวอยู่ ร้านเรือนลำพูจะอยู่ในอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ สามารถปักหมุดได้เลยเดี๋ยวทัวร์ขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเมนูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราทานบ้างค่ะ ตอนนี้ทูก็จบจากร้านเรือนลำพูแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยเหมือนเดิมที่เคยกินเลยทุกคน คือวันนี้ทูอ่ะสั่งมากัน4คนใช่ปะเบิ้ลแกงคั่วทูโทนอ่ะไป2นะคือถ้าเกิดว่าใครมานะอยากแนะนำให้ลองสั่งแกงคั่วทูโทนเอามาคลุกกับข้าวนะแล้วก็ไข่เจียวกระปุกปูก็คือแบบปูเน้นๆแน่นมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมาก็แนะนำเรือนลำพูนะคะ และหอบถัดไปนะคะที่ทูพาทุกคนมาอยู่นะตอนนี้นะคะนี่นั่นก็คือคาเฟ่ชงดีนั่นเองนะคะ คาเฟ่เนี้ยจะอยู่ในซอยแคบนิดนึงนะคะ ถ้าใครมาแนะนำให้หาที่จอดรถก่อนเนาะแล้วค่อยเดินเข้ามาดีกว่านะคะ เพราะว่าข้างในเนี้ยหน้าร้านไม่มีที่จอดรถเนาะเหมือนที่เนี้ยจะเป็นทั้ง hotel แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ แต่จะบอกว่าบรรยากาศน่ารักมาก แล้วก็อยู่ริมน้ำด้วยนี่ แบบนี้บรรยากาศแบบนี้เลยดูสิ ไปชมบรรยากาศกันค่ะ ทุกคนคะและตอนนี้ทูก็ขอตัวมาเช็คอินก่อนนะคะ แต่จะบอกว่าคาเฟ่เมื่อกี้ก็คือน่ารักมาก เครื่องดื่มราคาไม่แพงเลยนะคะ อย่างน้ำที่ทูกินที่เป็นมัทฉะก็คือราคาแค่ 90 บาทเองนะคะสำหรับโรงแรมที่เราจะพักคืนแรกนะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่ในเมืองเลยนะคะ ชื่อว่า Rangsiya Boutique Hotel นะคะ ก็เป็นโรงแรมแบบมินิมอลคืนละ 900 บาทนะทุกคนรวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไป room tour กันจ้า
1 hour later.
ทุกคนคะและตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ร้านหมูกระทะนะคะ ที่เด็ดดวงที่สุดในจันทบุรีนะคะ อันนี้เพื่อนแนะนำมานะคะ ชื่อร้านว่าหมูย่างเจงกีข่านนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้ตรงนี้นะคะวันนี้เราก็มาพบกับเด็กจันทร์ท่านหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ ว่าอร่อยไหมแต่ว่าที่เนี่ยจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะเป็น à la carte ค่ะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ คือร้านเมื่อกี้นะคะ หมูกระทะก็คือแซ่บเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมาจันทบุรีแล้วแบบไม่รู้จะหาอะไรกินเงี้ยหมูกระทะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งมันแปลกดีนะ มันไม่ได้มีความเหมือนหมูกระทะมาก เตาเอยอย่างเงี้ยมันมีความเป็นแบบเตาถ่านเหมือนสมัยก่อนอะที่มันเป็นเตาอะไรวะเขาเรียกว่าเตาอะไรวะ มันชื่อเตาอะไรวะ
เตาดินเผา
เตาดินเผาอะไรประมาณนั้นแล้วก็แบบไม่ได้แบบหมูมันจะไม่ไหม้อ่ะแล้วน้ำจิ้มก็แปลกดีนะคะ รสชาติโดยรวมก็คือโอเคเลย แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะ เมื่อกี้คือหมูเซตหนึ่งอ่ะมันจะแถมข้าวด้วยมัน250 บาทเองนะจ๊ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหอบต่อไปนะคะ เราจะมานั่งชิลนะร้านแถวแถว ในเมืองจันทบุรีนะคะ ร้านที่เราจะมาวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเสวนานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวัยรุ่นจันทบุรีเขาฟังเพลงอะไรกันนะจ๊ะ ไปค่ะ
ช้าๆทิ้งท้ายอีกหนึ่งเพลงแล้วกัน
ฮัลโหลค่ะ Welcome to Chantaburi Day 2 นะคะทุกคน วันนี้ก็คือเริ่มต้นวันที่ 2 นะคะ ประมาณบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะทุกคน เมื่อคืนก็คือแบบกว่าจะกลับถึงห้องก็ตี 2นะ อยู่จนสุดเลยนะคะ ก็มีความสนุกสนานดีนะคะ ส่วนตัวทัวร์ชอบร้านแรกที่ชื่อว่าร้านเสวนานะ ร้านนั้น feel แบบร้านเหล้าแบบอยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นวันด้วยการพาทานอะไรแบบแซ่บๆนะคะ คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่ถั่วเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันแซ่บจนอยากบอกต่อนะจ๊ะ ก็เลยจะพามากินส้มตำกันนะคะ ร้านนี้นะคะจะชื่อว่าร้านแซ่บเลยนะคะ จะอยู่แถวแถวคิชกูฏเนาะ เดี๋ยวถั่วขึ้นชื่อร้านไว้ให้ คือเอา search ใน Google Map ก็เจอเลย ก็ไปค่ะ ไปทานข้าวกัน ทุกคนคะมาถึง hop ถัดไปของพวกเรากันบ้างนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ต้องหากาแฟขนมหวานกินนั่นเองนะคะ และ hop ถัดมาของพวกเรานะคะ จะเป็นคาเฟ่ hopping นั่นเองนะคะ คาเฟ่ที่ทูจะพาทุกคนมาในวันนี้ค่ะ จะชื่อว่า sea horadee นะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวแถวแหลมสิงห์เนาะคือเป็นคาเฟ่ที่ติดทะเลแล้วก็สามารถเดินไปถ่ายรูปที่หาดก็ได้นะจ๊ะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากบอกเลย แล้วก็ข้างๆคาเฟ่เขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนบ้านพักพูลวิลล่าด้วยนะ คือวิวดีมากๆนะคะ นี่ตอนนี้ทูอยู่ในร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าจะดีขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวจะ add รูปให้ดูตามเคยนะจ๊ะ และแล้วตอนนี้ทูก็ถึงที่พักสำหรับคืนที่ 2 ของพวกเราแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าหลาวทอแสงบีชนั่นเองนะคะ จะบอกว่าที่พักที่เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเขามีห้องอาหารนะคะ ที่วิวดีมากๆเลยนะคะ ชื่อว่า sea thru นั่นเองนะคะ เป็นห้องอาหารวิวติดทะเล แล้วส่วนของโรงแรมเขาเองอ่ะก็คือติดทะเลเหมือนกันนะคะ ราคาดีด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ popular สุดๆ ห้องที่ทูได้ก็คือเป็นห้องแบบธรรมดานะ แต่ว่าก็ไม่ธรรมดาตรงที่มันเดินออกมานิดเดียวมันก็เจอหาดแล้วอะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวทัวร์จะพาทุกคนไปดู room tour กันนะคะ activity วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็เดินเดี๋ยวพาไปเดินเล่นริมหาดนะ ชมบรรยากาศถ่ายรูปกลุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเรามาทานข้าวกันนะคะ แต่ตอนนี้ไปดู room tour กันก่อนเลยจ้า
1 hour later.
เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แสงกำลังสวยเลยตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมหาดนะคะ คนเยอะพอสมควรเลยทุกคนไปจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว สวยมากเลย ชิลเนาะ Dinner time แล้วนะคะทุกคน อย่างที่ทูบอกนะคะ วันนี้เรามีแผนว่าเราจะทานอาหารเย็นกันที่ร้านอาหารที่โรงแรมนะคะ ซึ่งชื่อร้านอาหารนะคะจะชื่อว่า sea thru นะคะ เป็นร้านอาหารติดริมทะเลเลยทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปสั่งอาหารทานกันนะคะ ไป enjoy กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ Morning ค่ะ จันทบุรี Day 3 แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ทัวร์กำลังจะ check out ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็ hop ถัดไปที่จะพาทุกคนไปอะค่ะ ก็เอาใจคนรักคาเฟ่เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่จันทบุรีที่เปิดใหม่นะคะ อยู่แถวที่พักเนี่ยแหละห่างจากที่พักทูประมาณโลกว่าๆเองนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า Maldivana คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะไป ตอนนี้ทูอยู่ในคาเฟ่ Maldivana แล้วนะคะ จะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่น่ารักเลยอะเหมือนหลุดออกมาจาก Pinterest จริงๆอะทุกคนเขาตกแต่งได้แบบน่ารักมากๆ ตรงที่ทูนั่งอยู่ตรงเนี้ยก็คือแบบถ่ายรูปสวยนะคะ เป็นแบบช่องแสงพอดีเลยดูดิเนี่ย รูรับแสงอะไรประมาณนี้ถ่ายรูปหน้าร้านก็คือสวยนะคะ แล้วก็เมนูต่างๆก็คือมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ น้ำสมูทตี้หรือว่าจะเป็นพวกชาพวกขนมอะไรเงี้ย อาหารเขาก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวทูแอดรูปให้ดูนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศภายในร้านกัน ทุกคนคะสำหรับทริปจันทบุรีของเรานะคะ ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปถามได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทูตอบได้ทูก็จะมาตอบนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย